ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงนะครับ คันนี้ส่ง เอฟ ซี หนองบัวลำพูนะครับ ก็รับยันมาสวยๆครับ ไปใช้งานหนึ่งคันนะครับ อ่า คันนี้ก็เป็นตัว อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับ กับโปรนะครับ ดาวไม่แพงนะครับ กับโปรดาวไม่แพงนะครับ อ่า ช่วงนี้ก็มีส่วนลดเยอะมากเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ซื้อช่วงปีใหม่นะครับ ก็ อ่า ยันมาก็ถือว่าโปรดีนะครับ ผ่อนกันได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีนะครับ ผ่อนกันได้ถึงสุดถึง เจ็ด ปีนะครับ ลูกค้าที่อยากได้ ลูกค้าที่มีความพร้อมที่จะผ่อนค่างวดนะครับ ช่วงนี้เรามียันมาราคาพิเศษ พิเศษเข้ามาเยอะมากนะครับ อ่ะ ชุดนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับ อ่า เกรด เอ เอ เกรดปานกลาง เกรดไหนก็มีนะครับ เข้ามาเยอะเลยนะครับ อ่า อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ครับ สองแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ สามแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็เข้ามานะครับ อ่า รถกำลังทยอยทยอยเข้ามานะครับ ชุดนี้เพิ่งเข้ามาได้ สิบ กว่าคันนะครับ อ่า เป็น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับ ราคา สามแสน ต้นๆ สองแสน ปลายๆ หรือตัว วาย เอ็ม ห้าหนึ่ง เอ นะครับ วาย เอ็ม ห้าหนึ่ง เอ ล้อโตๆนะครับ เอ่อ ห้าเจ็ดสิเนาะ <laughs> ล้อโต เป็นรุ่น แอร์ วัน คือล้อโตนะครับ อ่ะ เราก็มีมาสองคันนะครับ อ่ะ ล้อโตๆ ใครมองหา อ่ะ วาย เอ็ม ห้าหนึ่ง เอ ล้อโตนะครับ อ่ะ เรามีเข้ามาให้เลือกแล้วนะครับ อ่ะ ดาวกันประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับ ผ่อนกันยาวๆได้ถึง หก ปีนะครับ อ่ะ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ล้อโตนะครับ ดาว ห้าหมื่น อ่ะ ผ่อนกันอยู่ประมาณ อ่ะ หนึ่งแสน บาทนะครับ ผ่อนกันได้ถึง เจ็ด ปีนะครับ หรือไม่ก็ วาย เอ็ม ห้าหนึ่ง เอ นะครับ ผ่อนกันไม่กี่หมื่นนะครับ ผ่อนกันไม่กี่หมื่นนะครับ อ่ะ ประมาณ แปดเก้าหมื่น นะครับ ดาว ห้าหมื่น ผ่อนกัน แปดเก้าหมื่น นะครับ ผ่อนกันได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ อ่า ใครที่สนใจ ใครที่อยากได้นะครับ ก็มารับโปรราคาพิเศษกันนะครับ อ่ะ รถยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เข้ามายังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ อ่ะ ลูกค้าอยากได้ เอฟ ซี อยากได้ก็เข้ามาเลือกกันนะครับ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดศูนย์หก สี่สี่สามศูนย์ นะครับ ส่วนคันนี้เก็บงานเรียบร้อย สวยงามเรียบร้อยนะครับ ก็มีอยู่มุมซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือก็คือประมาณนี้นะครับ อ่า เรื่องการเก็บงานนะครับ อ่ะ เราจะเก็บงานให้สวยมากๆนะครับ สวยมากๆ สวยยังไง <laughs> อ่ะ ตัวอย่างครับ ตัวอย่าง อ่ะ ล้อสีดำดุมสีแดง ล้อสีดำดุมสีแดงนะครับ เก็บสีใบมีดนะครับ เนื้อตัวขัดเงาให้นะครับ สวยนะครับ ใส่หน้ากากดีเยี่ยมให้ด้วย ถือว่า อ่ะ สวยงามมากๆนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ อ่า สนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ สนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลย ศ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่าอยากได้ราคาพิเศษก่อนเก็บงาน อยากได้ราคาพิเศษช่วงปีใหม่นะครับ อยากให้ลดให้นะครับ ถ้าเราลดแล้วไม่ขาดทุนนะครับอ่ะก็จะจัดไปนะครับ ขออย่างเดียว เอฟ ซี อย่าให้เราขาดทุนนะครับ ขาดทุนขายไม่ได้จริงๆนะครับอ่ะราคาในใจของลูกค้ามี ราคาที่ร้านค้าขายได้ เดี๋ยวแจ้งไปนะครับอ่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ เอฟ ซี เงินสดแจ้งเข้ามานะครับ จะพยายามลดให้ที่สุดนะครับ ลดให้ที่สุดนะครับ ไม่ได้เหลือกำไรนะครับ ก็จะขายนะครับ ก็จะขายนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับ ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลย อยากซื้อบอกมา อยากขายบอกมานะครับอ่ะบางท่านก็อยากขายนะครับอ่ารถแทรกเตอร์ไม่ได้ใช้ประโยชน์จอดทิ้งไว้เฉยๆนะครับอ่ะบอกเรานะครับ เดี๋ยวเราจะช่วยซื้อเข้ามาให้นะครับ ส่วนใครอยากซื้อนะครับอ่ะบอกเรานะครับ มีงบประมาณ สามหมื่น ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น หรือไม่มีเลยนะครับ แต่มีความสามารถที่จะส่งค่างวดได้บอกมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราจัดหาให้นะครับ อยากได้ New Holland นะครับ ตัว ที ซี สี่สิบแปด อาร์ ครับ สองแสน อ่าต้นๆนะครับ ก็โทรเข้ามานะครับ อยากได้สวยๆก็โทรเข้ามานะครับอ่ะวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับอ่ะอยากได้อยากซื้ออยากหาโทรหาเซลวันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ